ก็กราบสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ต้องพานก ใหม่นะครับมาฝึกนะครับ เป็น นก หลิ่วเฟืองนะครับ ตัวนี้แบ่งมาจากอาจารย์ดำนะครับ อาจารย์ดำให้มานะครับ เป็นนกหลิ่วเฟืองนกฝึกของแกนะครับ มาอยู่กับผมได้ประมาณสัก4 เดือนนะครับ ยังไม่เคยเอาขึ้นต้นเลยนะครับ เจ้ามะเฟืองนะครับผมตั้งชื่อให้มันนะครับ เป็นหลิ่วเฟืองนะครับ นกหลิ่วเฟืองนะครับ ลายสนับปีกนี่ยังสวยเลยครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับเจ้ามะเฟืองนะครับ เป็นนกป่าร้อยนะครับผม นะครับมันไม่ค่อยชัดนะครับเซนเซอร์ไม่ค่อยจับนะครับ นี่นะครับเจ้ามะเฟืองนะครับ สวยนะครับลายสวยมากนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเข้าพเนียดครั้งแรกนะครับ ดูหางหักเลยครับ ก็ดิ้นหน่อยนะครับ เข้าพเนียดครั้งแรกออกป่าครั้งแรกนะครับที่อยู่กับผมนะครับ นี่ครับ เจ้ามะเฟืองครับสวยนะครับ นกสวยมากครับมี แตกง่ามด้วยนะครับ แตกง่ามอยู่ ฝั่งนี้ก็มีเห็นชัดๆอยู่นะครับ แล้วก็สร้อยหลังก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้น ก่อนนะครับ มาทางเขา หนองกองลีนะครับ เขาน้ำดำนะครับ เขาหนองกองลีนะครับห่างจากเขาประมาณ สัก2 กิโลนะครับ โลครึ่งถึง2 โลนะครับ นู่นนะครับภูเขานะครับเห็นอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ ใช้การได้เลย เอาลงจนได้ครับผม เจ้ามะเฟืองนะครับ เอาจนได้ครับ เฉลยตัวนี้เป็นหลิ่วนะครับเฉลยนะครับ แต่จะตันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมได้ยินหลิ่วเลยนะครับบินก่อนที่จะบินเข้ามานะครับ หลิ่วชัดเจนเลยนะครับ เสียงค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนกเสียงกลางไปใหญ่เลยครับ ลุ้นมากเลยครับ ตอนแรกผมใส่หัน ชานพะเนียดเข้าต้นครับ แต่นกตัวนี้ครับพอดีต้นมันมีกิ่งที่อยู่ข้างหลังนะครับมันไม่สามารถที่จะ ผมไม่มีสองทางผมไม่ได้เอาสองทางมานะครับ เข้ามาประมาณ3 รอบนะครับเข้าข้างหลังหมดเลยนะครับ ผมก็เลยต้อง กลับด้านพะเนียดนะครับ หันชานออกครับ ซึ่งผมไม่เคยทำเลยครับ แล้วก็นก เจ้ามะเฟืองก็ขึ้นครั้งแรกก็ขันเรียกขันโยนเรียก นกป่าก็เข้าร่วมนะครับเข้าร่วมแล้วก็ผมก็นึกว่าจะเหยียบเลยไม่เหยียบนะครับเหมือนนกมันจะ รู้บ้างนะครับเพราะว่าแถวนี้ก็มีเซียนนะครับถามคนเลี้ยงควายเขาบอกมีเซียนนะครับ มีเซียนอยู่ตรงน้ำดำนะครับเข้ามาตอบเรื่อยๆนะครับ ส่วน เจ้ามะเฟืองก็วันนี้ก็เป็น แต้มที่2นะครับของเขานะครับออกวันแรกเลยครับผม หมานนกหมานครับ ถือว่าหมานเลยนะครับ นกไม่น่าได้เลยนะครับ นกมัน เหมือนมันจะรู้นะครับ ตัวหลิวนะครับ ผมไม่รู้จะตันหรือไม่ตันนะครับ ตัวนี้นะครับหลิวนะครับ เสียงใหญ่นะครับ เสียงกลางไปใหญ่เลยครับ ดูจากเสียงขู่แล้วก็เสียงขันโยนอยู่ต้นสัก นะครับ เดี๋ยวตัวให้ดูนะครับ โอ้เหนื่อยเลยครับ